เผยข่าวลือ Samsung เตรียมเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซลเร็วๆนี้ เผยข่าวลือ Samsung เตรียมเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซลเร็วๆนี้ เรียกได้ว่าในปัจจุบันนี้ครับเซ็นเซอร์กล้องของสมาร์ทโฟนความละเอียด 108 ล้านพิกเซลถือว่าเป็นความละเอียดที่สูงที่สุดแล้วนะครับและก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของสมาร์ทโฟน high-end รุ่นใหม่อีกด้วยครับแต่เร็วๆนี้มาตรฐานของกล้องสมาร์ทโฟนอาจจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้นครับเพราะมีข่าวลือว่าทาง Samsung กำลังจะเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลเร็วๆนี้ครับโดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยบน Twitter โดย tipster ชื่อดังอย่าง Evan Blass ซึ่งระบุว่าทาง Samsung มีแผนที่จะเปิดตัวเซ็นเซอร์กล้อง ISOCELL สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่หลายรุ่นในปีนี้ครับและหนึ่งในนั้นเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซลซึ่งกำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเซ็นเซอร์รุ่นนี้ถูกเปิดเผยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเซ็นเซอร์หรือขนาดของพิกเซลก็ตามครับซึ่งเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วมีข่าวลือว่าทาง Samsung กำลังพัฒนาเซ็นเซอร์รับภาพความละเอียด 250 ล้านพิกเซลที่มีขนาด 1 นิ้วซึ่งใหญ่กว่าเซ็นเซอร์ 108 ล้านพิกเซลที่มีขนาด1/33 นิ้วในปัจจุบันมากครับเพราะฉะนั้นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ที่มีความละเอียด 200 ล้านพิกเซลก็น่าจะมีขนาดเล็กกว่า 1 นิ้วเล็กน้อยครับแต่ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ใหญ่มากสำหรับสมาร์ทโฟนครับนอกจากเซ็นเซอร์ความละเอียด 200 ล้านพิกเซลแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวว่ามีการพัฒนาเซ็นเซอร์ความละเอียด 600 ล้านพิกเซลอีกด้วยครับโดยมีขนาดใหญ่ถึง 1/0.57 นิ้วครับซึ่งถ้านำไปติดตั้งบนสมาร์ทโฟนจะกินพื้นที่ด้านหลังของตัวเครื่องถึง 12% แถมยังยื่นออกมามากถึง 22 มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับเอาละครับยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับก่อนจบคลิปนี้ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ